สวัสดีครับ ท่านสมาชิกชมรมคนชอบ
มาร้อยสามสิบห้าใบ เสี่ยงดวงกัน สิบใบแรกมา อุกกาบาตมาแล้ว เตรียมตัวต่อย กดข้ามแล้วกัน อืม ไอ้ใต้ดินวะ พวกกระจอกใต้ดิน ไปกดข้ามอีก สีม่วง บูไฟ กับฟูเคเกา ข้าม พิโลนเฮมเมอร์เฮด เฮ้ย สีทองมาไวๆดิ ครั้งนี้กด กดซุ่มใหม่ กดข้ามนี่ว่า สมายแมน สาดพลัง ต่อย อืม เรียบร้อย ม่วง ตัวอะไรวะ พวกเราเหมือนเดิม ไอ้พวกใต้ดิน
我々は数が増えすぎた。
ปีศาจใต้ดิน
よって。
ก็บาดมาอีกแล้ว ต่อย วัง ม่วง โห สีทองไม่มาเลยวะ สมายแมนตัวที่สอง เหลืออีกเจ็ดสิบห้าใบ ไป ไปต่อ อย่า ซกเรียบร้อย กระโดด โดดต่อย เฮ้ย สีทองมาแล้วเว้ย มีม่วงมาหนึ่งเม็ด โอ้ย นึกว่าได้หินปลุกตื่นซะอีก
俺は外からここに来たんだ。
สั่งมัน หินอันนี้เราก็ขาดหนึ่งใบ อันหนึ่ง หนึ่งก้อน หนึ่งใบใส่
นะ เหมือนมึงเหวออะ
สีทองตรงมาแล้ว เฮ้ย มาจริงเว้ย โอ้ ได้ตัวละครว่ะ และได้สีทองมาอีก ครั้งที่สามมันจะการันตี หรือเปล่าการันตีหินปลุกตื่น ถ้าจำไม่ผิด ต่อยไป ม่วง ตัวอะไร อย่างน้อย ฮีโร่คัสเอ สเน็กแมน สเน็กเฉยๆนี่หว่า ไป เหลือกี่ใบวะ ลืมดู กดรัวๆ เสี่ยงดวงจะได้บ่เนาะ ไป สี สีม่วง <laughs> เหลืออีกสามสิบใบวะ
自分たちに進化の必要性がないと。
จีนัท ด็อกเตอร์จีนัท แห่งบ้านวิวัฒนาการที่โดนเผา โดนไซตามะไปบุก กระโดดต่อยไซตามะไอโลนพระคุม สีไหลสีม่วง เอาแล้ว เอาแล้ว เหลือยี่สิบใบ ตาย ตาย อยากเติมเพิ่ม จะเก็บเงินไว้ซื้อโทรศัพท์ใหม่ ว่าจะทำเกมอื่นด้วย แต่ว่าเครื่องมันความจำไม่พอเครื่องนี้ แล้วก็กระตุกด้วย สีม่วง ด็อกเตอร์จินอีกแล้ว เฮ้ย เฮ้ย เอาวะ มาแล้ว มา มารับ รับเกริวกันซุป ปลาหมึกย่าง ปลาหมึกย่างอวกาศ โดนไซตามะปาหิน หัวแบะ
Vocal percussion on a whole nother level, coming from my mind.